สำบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนจ้า มาแล้วจ้าเจอเจอกันคือเก่ากับบุญนภาบ้านสวนเนาะจ้าเนาะตามนัดหมายเด้อมื้อนี้ วันนี้เรานัดมาเจอกันแยกอ่าบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะทุกคนและเบื้องต้นบุญนภาก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็เพิ่งจัดเสร็จบ่กี่มื้อเองเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมารื้อใหม่แล้วซั่นเด้ <laughs> ยกไปยกมาอยู่นี่แหละค่ะเบิดมื้อบ่เว้น <laughs> อันอันในเวิ้งนี้บุญนภาก็เพิ่งจัดเสร็จไม่กี่วันนี่เนาะจัดเสร็จเมื่อวานนี่เองจ้ะทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิมาจัดใหม่อีกแล้วนะจ๊ะเนาะเฮาก็สิอันพยายามเคลียร์พื้นที่หม่องนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาจังอันอ่าเวลาเฮาแยกช้างแล้วแล้วเฮาจังย่อมาไว้คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง อันกระถางอันนี้ก็หนักหนักมันยังคักเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> จักว่าแม่นอีหยังอันหนักหนัก ตอนแรกนะพาว่าสิอันอันนั้นอันสิใส่เข่งเด้ค่ะ ว่าสิใส่เข่งบ่โอ้ยย้านมันเพิ่นบ่งามเพราะว่าก็เลยใส่อัน อ่างมังกรซั่นเด้จ้ะหนักประมาณร้อยโลพุ่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวอัน ตั้งแต่ค่าปลูกสวนมานี่สงสัยสิดี <laughs> สิไปหาหมอนวดหมอน้ำแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยยกแต่กระถางเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะจ้ะเนาะมื้อใดว่าสิบ่ยกก็ต้องยกคือเก่าเด้จ้ะทุกคน ยกโยงซั่นล่ะค่ะยกไปยกมาย้ายไปย้ายมาอยู่ใหญ่ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ก็ย้ายย้ายแต่กระถางเนาะจ้ะเนาะจัดอยู่หั้นแล้ว อันบ่ลงรอยจักเทื่อก็บ่ลงล็อกจักเทื่อ ไอ้พอสิว่าอั่นสิลงล็อกในจักหน่อยเพิ่นอ้าว ต้นนั้นใหญ่กว่าเพิ่นว่าจั่งซี้เด้จ้ะพี่น้องต้นนั้นใหญ่กว่ามันสูงเกินไปเพราะว่าจัดใหม่จัดใหม่อยู่ประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะ อันท่านใดเป็นคือกันก็อัน อันทักทายมาคอมเมนต์มาเว้าสู่ฟังแหน่เด้อจ้ะเป็นคือกันอยู่บ่ <laughs> โอ้ยอันบ่สะเทือนเลยเด้จ้ะพี่น้องบ่สะเทือนเลยแหมโอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะบุญนภาบุญนภาเธอจะทำหลุดมือไม่ได้นะ <laughs> หนักลงอย่างคักพี่น้อง <laughs> โอ้ย อันบ่ย่อไปไกลดอกกับพี่น้องเอาจ้อๆนี่ล่ะเอาหม้องใกล้ๆนี่เลยจ้ะเอาไปไกลมันหนักหลายเนาะจ้ะเนาะหนักโพดแหมสูงประมาณเมตรกว่าพู้นเดะจ้ะช้างก็ได้ช้างอิหยังมันคือสิสูงคักสูงแน่เดะ <laughs> เบื้องต้นนภาก็สิพยายามเคลียร์ดินอัน ดินทางหน้าออกก่อนนะจ๊ะเนาะดินก็แบบนภาผสมก็สิมีแกบ มีแกบมีขุยมะพร้าวสับแล้วก็มีใบไม้กิ่งไม้เน่าเนาะที่เน่าแล้วจ้ะนภาเอาใส่จ้ะ เอ่อเราจะทำยังไงก็แล้วแต่เนาะให้ดินร่วนซุยจ้ะนภาก็ พยายามแบบทำให้ดินร่วนซุยมากที่สุด เพราะว่าเฮาบ่ได้มีอันนี้เนาะจ้ะเนาะอิหยังก็ดินภูเขาฟงภูเขาไฟอิหยังอะนะจ้ะบุญนภาก็เลยใส่แกบขุยมะพร้าวแล้วก็อ่า ใบไม้เนาะจ้ะเนาะสับสับสับละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้จ้ะ หน้าดินอันนี้อันของอ้ายเพิ่นเด้อจ้ะนี่เนาะอ้ายอุดรจ้ะเพิ่น ซื้อแล้วจ้ะต้องประนีต้องประณีตจักหน่อยเด้จ้ะเฮ็ดก็ได้ <laughs> ไม่ใช่เธอจะทำไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะบุญนภาเธออย่าลืมว่าเงินเธอเอาของเขามากินแล้วนะคะ อันเบื้องต้นนภาก็โอ้ยเครื่องปั๊มน้ำก็ได้เนาะจ้ะ <laughs> อันปั๊ม <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยสงสัยสิได้กล้ามแขนขึ้นแล้วค่ะเฮ็ดอิหยังแต่ละเทื่อนี่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะน้ำก็ว่ามันเหี่ยวหมา <laughs> สงสัยบ่ได้เรื่องแล้วค่ะพี่น้องคือสิบ่ได้เรื่องจ้ะใส่สายยางไปเลยจ้ะทุกคนนี่เลยบึ้มๆไปเลยบ่ได้เห็นยากบุญนภาเอ้ยเธอก็จะเป็นปึกหลายเนาะบุญนภา <laughs> เอาว่าไปตามเรื่องตามราวเนาะพี่น้องเนาะจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเอ้ยชาวสวนเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดไป อั่นให้มันมุมมื้อมุมวันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็มีความสุขจ้ะเราเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะตามจินตนาการของเราเองเนาะจ้ะเนาะว่าให้ผลงานออกมาแนวใดจ้ะมีความสุขจ้ะปลูกต้นไม้เนาะได้ขายล่ะค่ะหลักๆแล้วเห็นเงินซุมื้อจ้ะทุกคนเนาะช่วงก่อนก่อนนี่ก็จะเป็นอะโลคาเซียโคโลคาเซียเนาะที่นภาได้ขายดีที่สุดจ้ะพอมาพักหลังนี่ก็จะเป็นอ่าช้างเหลืองช้างขาวเนาะจ้ะเนาะอ่าโอกินาวาอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะจ้ะก็นี่ล่ะค่ะปานปลูกต้นไม้เนาะกระจายความเสี่ยงกะนภาก็ซื้อไว้อันละต้นสองต้นจ้ะช่วงใดเพิ่นขายดีเราก็ได้ขายตัวนั้นเนาะจ้ะเนาะอะโลคาเซียโคโลคาเซียช่วงนี้ก็ราคาก็ drop ลงเราก็หยุดขายก่อนหรือว่ายังขายอยู่คือเก่าค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้อ่าบ่ได้แบบว่าอั่นราคาเพิ่นก็บ่ได้อั่นหนาตึบคืองวดก่อนนี่เนาะจ้ะเนาะจ้ะช่วงนี้ก็หูช้างด่างขาวจ้ะสิเฮ็ดจั่งใดล่ะคือจั่งสิยกขึ้นได้ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> โอ๊ยเธอต้องทำดีๆนะคะบุญนภาเธออย่าลืมว่าเธอเอาเงินเพื่อนมากินหมดแล้วนะคะบุญนภา <laughs> โอ้ยจะแม่นลำบากลำบนเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่อสิได้เงินเขาเจ้า <laughs> เพื่อสิได้เงินเขาเจ้าบ่แม่นของข้อยเดะค่ะทุกคนที่จะไปคิดว่าปลูกต้นไม้เสียบๆจุ่มๆจิ้มๆเสียบๆแล้วเธอสิได้เงินเขาเจ้าเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องประณีตจักหน่อยเดะจ้ะบ่แม่นสิเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อค่ะบุญนภากว่าจะได้เงินเพิ่นน่ะในขณะเดียวกันน่ะเธอเอาเงินเพิ่นมากินหมดแล้วนะคะ <laughs> แนมเห็นบ่คะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่โอ๊ยกล้องก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะต้องทำใจแหน่เด้อจ้ะนี่ล่ะค่ะผู้เฒ่าปลูกต้นไม้เนาะจ้ะเนาะเทคโลเทคไอ้โนโลยีหรือว่าอั่น <laughs> อั่นอิหยังเกาะหลักการอิหยังก็บ่ได้มีเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดไปลุ่มๆดอนๆอาจภาพก็สิเคลื่อนไหวแหน่เด้อจ้ะเด้อต้องอดอดทนเบิ่งแหน่เด้อจ้ะเด้ออดทนเบิ่งอั่นบุญนภาแหน่เด้อจ้ะอดทนนั่งเป็นหมู่กันแหน่เด้อจ้ะเบิ่งแหน่เด้อว่าโอ๊ยแม่ใหญ่เลาสิเฮ็ดอิหยังน้ออั่นนั่งนั่งเบิ่งเป็นหมู่กันแหน่เด้อจ้ะ <laughs> อันนี้ล่ะค่ะอ่าตอนแรกนภาว่าสิบ่ฉีดน้ำเดะจ้ะทุกคนนภาว่าสิดึงพรวดๆโลดสรุปแล้วมันดึงบ่ได้จ้ะเพราะว่าอั่นในกระถางน่ะเพิ่นแคบเนาะจ้ะเนาะจ้ะหลังจากนี้ก็นภาก็สิแยกหน่อแยกหน่อแล้วนภาก็สิเก็บไข่เก็บไข่แล้วนภาสิยกใส่เข่งเด้อจ้ะบาดนี้เพราะว่าต้นเพิ่นใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะต้นเพิ่นใหญ่สูงประมาณเมตรกว่าค่ะทุกคนจ้ะช้างต้นนี้เนาะจ้ะให้ลูกดีดีจ้ะพี่น้องให้ลูกดกขนาดจ้ะให้ลูกนี่นภาเนี่ยแทะขาย แทบแทบว่าเดือนเดือนละสองหน่อสามหน่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับช้างต้นนี้จ้ะเบิ่งเด้อค่ะไข่เพิ่นเก็บไข่แต่ละเทื่อนี่ก็บ่ต่ำกว่าแปดเก้าไข่เด้อจ้ะทุกคนจ้ะเนาะหูช้างด่างเหลืองต้นนี้ไข่ดกมากๆในขณะเดียวกันนภามองว่าถ้าเกิดว่าเราจะซื้อต้นไม้ที่แบบว่าด่างหลายๆนี่นภาว่าหน่อบ่ค่อยออกจ้ะออกอยู่ค่ะแต่ว่าหน่อบ่ค่อยหลายคือจังว่าแบบด่างเขียวเนาะจ้ะเนาะด่างอยู่ค่ะแต่ว่าด่างบ่หลายจ้ะประมาณนี้จ้ะถามว่างามบ่งามคือกันจ้ะทุกคนอ่าสำหรับต้นนี้ก็อ้ายเพิ่นก็จองแล้วเนาะจ้ะเนาะอ้ายเพิ่นอยู่อุดรจ้ะเพิ่นก็จองไปแล้วเพิ่นจองแต่ยังได้สองใบนู่นนะจ้ะเนาะตอนนี้ก็สองใบอยู่จ้ะแต่เพราะว่าเพิ่นใหญ่ไวเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็โอ้ยเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่สะออนเทิงไหลเทิงไข่ปลายไหลไข่เอ้ยเขาเอิ้นว่าอิหยังก็คือปลายไหลไข่จ้ะเบิ่งจ้ะพี่น้องแต่สะออนแบบบักใหญ่เลยจ้ะเกือบซ้ำนิ้วก้อยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สองจ้ะสองสามสี่จ้ะห้าโอ้ยนับหลงจ้ะพี่น้องหกเจ็ดโอ้ยจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่สะออนนี่ของอ้ายเพิ่นเนาะจ้ะเจ็ดเจ็ดอันจ้ะเจ็ดปลายไหลไข่อีกไข่หนึ่งจ้ะถามว่าน้อยบ่บ่น้อยซ้ำใหญ่กว่าปากกาแล้วจ้ะทุกคนเบิ่งเด้อจ้ะเจ็ดไข่เจ็ดปลายไหลไข่เบิ่งจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่สะออนหลายเนาะจ้ะเนาะจ้ะดีใจนำอ้ายเพิ่นเด้อจ้ะบ่มีหักบ่มีหยังจักอันเด้อจ้ะปลายไหลไข่ไม่มีอันหักสักอันเลยจ้ะแม้กระทั่งรากจ้ะแม้กระทั่งรากเนาะจ้ะเนาะรากนี่ก็ได้ยาวสู่เส้นแต่บ่มีขาดจักรากเลยจ้ะทุกคนแต่ว่าก็ต้องทำประณีตให้เพิ่นนี่เด้จะเอาเงินเพิ่นมากินอันนี้ตาหน่อนะคะทุกคนจ้ะมีตาหน่อพร้อมจ้ะอ้ายอันนี้อันที่แปดจ้ะหน่อน้อยๆตะเปาะเนาะจ้ะเนาะจ้ะอันนี้สำหรับนี้ก็จะเป็นหน่อที่สองเด้อจ้ะหน่อที่สองนี่ก็บ่ได้น้อยหนาเด้จ้ะพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะออนเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเบิ่งไปนำกันค่ะพี่น้องตัวนี้แฮ่งไข่ใหญ่จ้ะไข่ใหญ่กว่านิ้วก้อยแล้วจ้ะทุกคนอันนี้ก็เหมือนอันหนึ่งอันนี้จะจะด่างบ่หลายเบิ่งเด้อจ้ะไข่เพิ่นโอ้ยแต่สะออนไข่แต่ละอันนี่กะปลายไหลไข่เบิ่งเด้อจ้ะอันนี้อันนี้ก็สามารถแยกได้แหละเนาะจ้ะเนาะสามารถหักออกมาแล้วก็เอาไปชำต่างหากได้เลยจ้ะเพราะว่าไข่เพิ่นเป็นสีน้ำตาลแล้วนะจ้ะเนาะจ้ะโอ้สำหรับต้นนี้ยังว่างอยู่เด้อจ้ะเด้อถ้าท่านใดสนใจก็ทักทายบุญนภาเข้ามาเด้อจ้ะน้องด่างน้อยนะคะแต่ด่างจ้ะสำหรับต้นที่สองเนาะจ้ะจับสองมาเป็นเจ้าของได้เด้อจ้ะสำหรับวันนี้ก็เหตุการณ์ผ่านไปไวเหมือนโกหกเนาะจ้ะนภากะได้แยกออกมาเรียบร้อยแล้วจ้าดีใจนำอ้ายเด้อจ้ะเด้อสำหรับอ้ายเพิ่นอยู่อุดรเนาะจ้ะเนาะด่างอยู่จ้ะด่างงามอยู่จ้ามีไข่เนาะจ้ะเนาะมีไข่มีไข่มีปลายไหลไข่เนาะของอ้ายเพิ่นจ้ะมีเจ็ดปลายไหลไข่จ้าของอ้ายเพิ่นเนาะเจ็ดปลายไหลไข่แล้วก็สองตาหน่อจ้ะแต่สำหรับต้นนี้ยังว่างเด้อจ้ะแต่ท่านได้สนใจจ้ะอันนี้ก็มีไข่เหมือนกันจ้ะไข่อันนี้ก็สามารถแยกได้แล้วเด้อจ้ะเพราะว่าเป็นเป็นสีน้ำตาลแล้วเนาะจ้ะเนาะจ้ะก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะจ้ะ กะนภากะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ท่านอ่าติดตามรับชมบุญนภาอ่าตั้งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะเนาะกะคือว่าสิปงไว้หลังตู้เย็นก็บ่ว่ากันเด้อจ้ะเด้อ <laughs> โอ้ยปงไว้นี่หลายแม่ใหญ่พาแล้วเว้าอ้อมๆอยู่นี่ผู้เดียวแล้วน่ะบ่สิว่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็สูงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนิ้วเนาะจ้ะเนาะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนิ้วประมาณนี้แหละจ้ะสองทั้งสองต้นเลยจ้ะทุกคน แล้วก็มีไข่นะคะทุกคนจ้ะสำหรับไข่เนาะจ้ะเนาะถ้าท่านใดสนใจกะทักทายไต่ถามกันเข้ามาเด้อจ้ะหลังไมค์จ้ะไข่นี่สิขายปานใดดีเนาะเอาจักประมาณหลักร้อยๆกว่าๆจักหน่อยนี่ว่าจังใดจ้ะพี่น้องนี่จังใดสิไปขายตัดหน้าผู้อื่นบ่ล่ะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าท่านใดสนใจนะทักทายนภามาเด้อจ้ะเด้อหลังไมค์จ้ะสำหรับหูช้างด่างเหลืองเนาะด่างน้อยแต่ด่างค่ะจ้ะเนาะกะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ